สวัสดีจ้า นานๆทีมาเจอกันนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงหน้าหนาวแล้วนะจ๊ะ อากาศก็อาจจะเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะจ๊ะ ก็รักษาสุขภาพกันด้วย วันนี้เราจะพามาดูอันนี้เลยจ้ะ นี่นี่นี่ นี่ต้นแบบสวยมาก ถ้าใครรู้หรือใครดูออกก็จะรู้แล้วจ้ะว่าตัวนี้คือ ราชินีกล้วยไม้ไทยจ้า อันนี้จะเป็นเอื้องฟ้ามุ่ยนะจ๊ะ เป็นฟ้ามุ่ยที่พัฒนาสายพันธุ์แล้ว นี่ดูเลยว่าต้นสวยมาก สวยแบบเป็นระเบียบแบบแข็งแรงมากๆ นี่ต้นใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ และตอนนี้ราคาก็ไม่ได้แพงเหมือนแต่ก่อน ถ้าเป็นแต่ก่อนคือราคาแพงมากต้นหนึ่งเป็นพันนะจ๊ะ นี่ดู ดูความสวยงามของเขาเลย ถ้าแต่ก่อนต้นหนึ่งเป็นพันนะ เดี๋ยวนี้คือราคาถูกลงมาก ตัวนี้จะเป็นฟ้ามุ่ยม่วงนะจ๊ะ เป็นฟ้ามุ่ยสีสีพื้นก็จะเป็นสีม่วง นี่ต้นใหญ่ๆไซส์โตๆอยู่ต้นละสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ ดูดูไซส์เขาเลย เนี่ยต้นใหญ่มาก ส่วนสีชมพูก็มีนะจ๊ะ สีถ้าฟ้ามุ่ยชมพูเนี่ยจะเป็นฟ้ามุ่ยที่หายากกว่าสีม่วง ราคาก็จะสูงขึ้นไปนิดนึง แต่ว่าคุ้มแน่นอนเพราะว่าต้นใหญ่ นี่ให้ดูให้ดูฝั่งนี้ มันจะได้ไม่ย้อนแสง นี่ นี่ดูสิต้นใหญ่มาก ตอนนี้นี่เยอะจริงๆ นี่ก็พอดอก อ่า พอหน้า พอหน้าหนาวปุ๊บดอกก็แทงแล้วจ้ะ นี่ ดูสิแบบต้นใหญ่ๆจริงๆ ให้ดูเลยให้ดูเลยเนี่ย แข็งแรงมากๆ ฟ้ามุ่ยนะจ๊ะ ต้นละสามร้อยส่วนต้าเป็นฟ้ามุ่ยชมพูต้นละหนึ่งพันบาท ฟ้ามุ่ยชมพูจะต้นใหญ่กว่าต้นประมาณไซส์นี้ ไซส์เนี่ยไซส์ใหญ่ๆเลยประมาณ ห้าสิบเซนได้ ความสูงคือใหญ่จริงๆ ถ้าใครสนใจแจ้งออเดอร์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้รีบคว้าไปเลยก่อนที่เวียดนามจะเก็บหมดนะจ๊ะ เนี่ยมาดูกันโหใหญ่มากๆ ดูระบบรากเขาดีมากแน่นมาก นี่ ดูต้นแบบสดๆเขียวๆเลย บ๊ายบายจ้ะ เดี๋ยวจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์มาให้นะจ๊ะ ถ้าใครสนใจ แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยจ้า